สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูโออีกแล้วในชั่วโมงคณิตศาสตร์ของเราใช่ไหมลูก วันนี้ ครูโอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใหม่แล้วนะคะ เราจบกันไปแล้วในเรื่องของการอ่านแผนภูมิหรือเรื่องของแผนภูมิ วันนี้ครูโอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของบทที่เจ็ด เรื่องการวัดน้ำหนัก เรื่องการวัดน้ำหนักนะคะลูก และหัวข้อที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เริ่มต้นก็คือ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายค่ะลูก การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขน อย่างง่ายนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย เด็กๆเคยเห็นแบบนี้ไหมคะ เคยเห็นไหม เราเห็นอยู่ไหน สนามเด็กเล่นใช่ไหมลูก เด็กๆไหนใครเคยนั่ง อ่า หลายคนเคยเล่นแล้วล่ะ เขาเรียกว่าม้ากระดกใช่ไหมคะ ถ้าแบบนี้บอกครูโอได้ไหม จากภาพแรกใบบัวกับขุนที่นั่งม้ากระดกเอาด้านนี้ก่อนนะคะ เอาเป็นใบบัวกับขุนก่อนนะคะ เด็กๆบอกครูโอได้ไหมว่าใครมีน้ำหนัก เยอะกว่า ขุนหรือใบบัวคะ ขุนใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ก่อนที่จะได้ถามหรือตอบข้อสังเกตที่โอจะถาม มาดูภาพนี้ค่ะ เป็นใบบัวเล่นกับต้นกล้าบ้าง อันนี้ครูโอจะถามว่า บอกครูโอได้ไหมว่าใบบัวหรือต้นกล้าใครที่มีน้ำหนักเบากว่ากันคะ ต้นกล้านั่นเอง อ่า สังเกตยังไงทีเนี้ย คนที่มีน้ำหนักเยอะกว่าหรือสิ่งที่มีน้ำหนักเยอะกว่า จะอยู่บนหรืออยู่ล่างคะในการควบคุมอยู่ต่ำกว่าหรืออยู่สูงกว่า น้ำหนักเยอะกว่าจะอยู่สูงกว่าเนาะลูกเนาะ แต่ถ้าเบากว่าก็คือโดนกด คนหนักกว่าจะกดลงข้างล่าง โดยที่คนเบากว่าจะอยู่ข้างบน หลักการสังเกตตัวนี้นะคะ จากม้ากระดก ทีนี้เด็กๆจะเปรียบเทียบตรงนั้นมาใช้เครื่องชั่งสองแขนที่ปรากฏดังนี้ เติมคำว่าเบากว่าเด็กๆต้องหัดอ่านคำนี้นะคะ มีสามคำ เบากว่า หนักกว่า หรือหนักเท่ากับ คำถามถามพริกหยวกลูก พริกหยวกคือภาพนี้นะคะ ดูว่าเขาถามอะไรด้วยนะ ไม่ใช่ยึดภาพแรกอย่างเดียว เขา เขาถามว่าอะไรอย่างเงี้ยลูก นี่พริกหยวก เปรียบเทียบว่าพริกหยวกเนี่ย เบากว่า หนักกว่า หรือหนักเท่ากับกล้วยคะ พริกหยวกอยู่บนหรืออยู่ล่าง อยู่บน ถ้าอยู่บนเนี่ย อยู่สูงกว่าแสดงว่าเขาหนักหรือเขาเบา เขาเบากว่าใช่ไหมลูก ก็เติมเบากว่าลงไป อันนี้เด็กๆจะต้องใช้ความรู้นี้ไปเติมคำตอบในแบบฝึกหัดนะคะ อ่า ไปดูต่อไป ภาพถัดมาเติมเหมือนเดิมนะคะ เบากว่า หนักกว่า หรือหนักเท่ากับ เลือกคำใดคำหนึ่งมาเติม เขาเปรียบเทียบอะไร อ่านว่ากะหล่ำปลี กะหล่ำปลีเป็นยังไง หนักกว่า <coughs> เบากว่า หนักกว่า หรือหนักเท่ากับ กะหล่ำปลีอยู่ต่ำกว่าหรือสูงกว่าคะ อยู่ข้างล่างหรือข้างบนเด็กๆ อยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นหนักกว่าหรือเบากว่าลูก หนักกว่า อันนี้เติมได้นะลูกนะ หอนออะกอหนักกอวออากวาไม่เอกกว่า หนักกว่าจะมีกอไก่อยู่สองคำ เป็นการสังเกตกอไก่ติดกันนะคะ หนักกว่านะคะ ไปดูรูปถัดไป อ่า กล้วยค่ะ กล้วย กล้วยกับกะหล่ำปีค่ะลูก กล้วยเป็นยังไงคะ เขาถามกล้วยขึ้นก่อน กล้วยหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับลูก หนักกว่า เติมได้เร็วแล้วนะคะ ครูโอจะไปเร็วแล้วนะคะ ต่อไปคำถามถามว่ากะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีกับมะละกอค่ะลูก กะหล่ำปลีเป็นยังไงกว่ามะละกอคะ เบากว่าหนักกว่าหรือหนักเท่ากับ เบากว่าเพราะกะหล่ำปลีอยู่บนใช่ไหมคะ อ่า คนหนักกว่าจะอยู่ข้างล่างเนาะ ไปดูถัดไป เติมคำว่าหนักกว่าเบากว่า หรือหนักเท่ากับ ทีนี้มาดูว่ากล้วยกับมะละกอ เป็นยังไงคะ มีใครเหนือกว่าใครไหม มีใครสูงกว่าใครหรือต่ำกว่าใครไหม ไม่มี แสดงว่าแบบนี้ต้องเป็นอะไรคะ หนักเท่ากับใช่ไหมคะ เขาตอบว่าสรุปได้ว่ากล้วยหนักเท่ากับมะละกอนั่นเองค่ะลูก อ่า เอามามาดูพริกหยวกค่ะ ถามพริกหยวกเห็นไหมคะ พริกหยวกเป็นกับมะละกอค่ะลูก พริกหยวกหนักกว่าหรือเบากว่าคะ พริกหยวกเบากว่าใช่ไหมลูก โอเค เก่งมากค่ะ สรุปแล้วสิ่งของสองสิ่งที่อยู่บนเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย สิ่งใดอยู่ในระดับต่ำกว่า เราจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่หนักกว่าใช่ไหมคะ เหมือนคนหนักจะกดไว้ได้ ควบคุมได้อะ กดลงไปเลย นึกถึงการนั่งม้ากระดกนะลูกนะ แต่ถ้าสิ่งใดอยู่ในระดับที่สูงกว่าเหมือนโดนเพื่อนกดแล้วเต็งลอยขึ้นไปบนสูงสูงเลย จะเป็นสิ่งที่เบากว่า และถ้าสิ่งใดอยู่ในระดับเดียวกันใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่าหนักเท่ากัน หรือเทียบก็คือหนักเท่ากับนั่นเองค่ะลูก เสร็จแล้วความรู้นี้เด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด <coughs> ขอโทษค่ะ ข้อที่หนึ่งในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้า วงล้อมรอบคำตอบ อ่า ในหนึ่งแถบนี้คำถามมีสองรูปในการเปรียบเทียบนะคะ สิ่งแรกมะละกอสุกกับมะละกอดิบ คำถามตรงนี้นะลูกต้องดูว่าสิ่งไหนหนักกว่า อันนี้ถามหนักกว่า แต่ <coughs> ตรงนี้ถาม โอ้ยขอโทษ <coughs> โทษค่ะ อ้าวสิ่งใดเบากว่า สิ่งใดที่หนักเท่ากัน ต้องดูคำถามนะลูกนะ ไม่ได้เปรียบเทียบว่าเบากว่าตลอดหรือหนักกว่าตลอดนะคะ หรือมันจะมีอ่าสิ่งใดที่หนักกว่าครูโอจะยกตัวอย่างในแถบแรกนะคะ ถ้าหนักกว่าจะอยู่บนหรืออยู่ล่างลูก อยู่ต่ำกว่าหรืออยู่สูงกว่า ต่ำกว่าใช่ไหมคะอันนี้ก็วงล้อมรอบภาพนี้ <coughs> อันนี้ภาพไหน <coughs> อ่ะก็จะเป็นทุเรียนกับฝรั่งอ่าเป็นฝรั่งแล้วกันเนาะทุเรียนกับฝรั่งหรือส้มโอโหไม่มั่นใจภาพมันเล็ก เป็นอะไรคะทุเรียนแล้วก็วงทุเรียนสิ่งใดหนักกว่าแต่ในแถบตรงกลางนี้ถามว่าสิ่งใดเบากว่าแตงโมลูกใหญ่กับแตงโมลูกเล็กส้มกับมะม่วงอันไหนเบากว่าต้องวงตัวไหนและแถบสุดท้ายสิ่งที่หนักเท่ากันอันไหนคะอันไหนลูกมีไหมมีไหมคะเท่ากันพอดีเป๊ะมีไหมหนังสือของเด็กๆอาจจะชัดเจนกว่าครูโออยู่แต่ครูโอถ่ายรูปออกมาแล้วภาพมันจะเอียงหน่อยไม่มั่นใจอ่าอ่ามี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 เด็กๆดูออกแล้วกันเนาะในแบบฝึกหัดจะดูออกลูกถ้ามันอยู่ในแนวเดียวกันนะคะเด็กๆจะดูออกค่ะอ่าถามว่าสิ่งใดหนักเท่ากันไปดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะลูกวงล้อมคำตอบวงล้อมรอบคำตอบแถบบนสิ่งที่หนักกว่าคือสิ่งไหนเด็กๆก็วงสิ่งใดที่เบากว่าอันนี้ครูสิ่งใดที่เบากว่าอันนี้สิ่งที่เบากว่าเนี่ยถามสองข้อเลยถามสองบรรทัดเลยนะคะถามสองกรอบนี้เลยแต่ข้างบนสุดจะถามว่าสิ่งที่หนักกว่าก็วงสิ่งที่หนักกว่าหนักจะอยู่บนหรืออยู่ล่างนะคะต่ำกว่าหรือสูงกว่าต้องคิดละทีนี้มาดูสิ่งที่เบากว่าครูโอจะยกตัวอย่างสิ่งที่เบากว่าเบากว่าจะต้องอยู่บนนั่นก็คือฝรั่งที่เทียบกับแตงโมมะพร้าวกับฝรั่งละลูกอันไหนเบากว่าก็ฝรั่งเพราะเขาอยู่ข้างบนนะคะหรือสูงกว่าโดนคนหนักกว่ากดไว้สิ่งที่เบากว่าเด็กๆก็ไปวงล้อมรอบนะคะทำให้ถูกนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะลูกทีนี้หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับเหมือนตัวอย่างที่ครูพาทำในคลิปวิดีโอนั้นมาดูว่ากุ้งถามกุ้งค่ะกุ้งเป็นยังไงคะลูกกุ้งเป็นยังไงกว่าปูถ้าอยู่ข้างบนแสดงว่าเอาคำไหนมาเติมไปดูหอยกับหมึกเป็นยังไงคะอยู่ในสิ่งไปดูหอยหอยเป็นยังไงอยู่บนอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างหรืออยู่เท่ากันอ่าต้องดูมาดูข้อถัดไปเขาบอกปูทะเลปูทะเลอยู่บนอยู่อยู่ข้างบนหรืออยู่สูงอ่ะสูงกว่าปลาเนี่ยต้องเป็นยังไงลูกผักชีกับต้นหอม บวบกับฟักทอง และสุดท้ายคะน้ากับผักบุ้ง ง่ายมากลูกเรื่องนี้เด็กๆดูได้เปรียบเทียบเปรียบเทียบจินตนาการเป็นเรื่องของม้ากระดกไปเลยก็ได้ค่ะ ม้ากระดกไปเลยก็ได้ใครหนักกว่าจะกดอยู่ข้างล่างได้ดี คนเบากว่าจะอยู่ข้างบนข้างบนที่สูงกว่าลอยอยู่บนฟ้าเลย คนเบากว่า และถ้าหนักเท่ากันต่างฝ่ายต่างกดกันไม่ได้ก็อยู่ตรงกลางแนวเดียวกัน คิดอย่างนี้นะคะอ่าแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าสามหน้านี้เด็กๆจะต้องทำส่งครูโอนะ อย่าลืมถ่ายรูปตอนดูคลิปตอนทำแบบฝึกหัด เป็นภาพนิ่งก็ได้นะลูก เพราะครูโอจะนำตัวนี้ไปรายงานการสอนออนไลน์ที่เด็กๆได้ทำกันจริงนะคะ และในเรื่องของใบงานคณิตศาสตร์เพิ่มเติมจะมีอยู่สองหน้า เรื่องของการวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย คำชี้แจงของงานแรกวงล้อมคำวงล้อมรอบคำตอบ แถบแรกถามว่าสิ่งที่เบากว่า แถบสองสิ่งที่หนักกว่า แถบสามสิ่งที่หนักเท่ากัน คืออันไหนก็ และสุดท้ายสิ่งที่หนักกว่า อ่าทำให้ถูกนะลูกนะ ง่ายๆ ง่ายมากค่ะ และหน้านี้เติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากัน หมึก หมึกคือหมึกตัวนี้เป็นยังไงหมึก หมึกเป็นยังไงกว่าหอย อยู่บนหรืออยู่ล่าง ต้นหอมกับผักชีเป็นยังไง ผักบุ้งกับคะน้า ถามว่าผักบุ้งเป็นยังไงกว่าคะน้าเนี่ย อันนี้ต้นหอมเป็นยังไงกว่าผักชีนะคะ ถ้าคำศัพท์ไหนอ่านไม่ออก หยุดวิดีโอแล้วฟังครูโอ หรือเปิดซ้ำฟังอีกรอบว่าครูโออ่านว่าอะไรนะลูกนะ อ่า ไปจบแล้วค่ะคลิปนี้ การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย ง่ายจริงๆ ง่ายมากสำหรับเด็กๆของครูโอ สู้ๆนะคะลูก พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ครูโอขอตัวลาไปก่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย